ส่งให้เพื่อนนะครับ นะ มาเน้นย้ำนะครับ พยายามใช้ที่ดักปลอกกระสุนให้เกิดประโยชน์นะครับจะถือไว้ให้เมื่อยแขนนะครับอย่างนั้นเราจะไม่ต้องเก็บปลอกนะครับ สำหรับเป้านะครับใช้เป้าเดิมนะครับเป้าล่างซ้ายเหมือนเดิมนะครับเป้าล่างซ้ายนะครับซ้ายพร้อม
ลองทำการเล็งดูอย่าเพิ่งเปิดทางไกลอย่าเพิ่งเปิดทางไกล
ขวาพร้อม เนยิงระวัง เน้นย้ำนะครับเป้าล่างซ้ายนะครับเป้าล่างซ้ายเริ่มยิงดูดีก่อนนะครับก่อนลั่นไกมันใช่เป้าของเราหรือเปล่า
ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เปิดทางไกล กด ทางไกลกดจอง วางปืน